ระหว่างการโฆษณาที่พักของคุณด้วยตัวคุณเอง กับการฝากขายที่พักของคุณผ่าน โอ ที เอ แบบไหนทำให้ธุรกิจที่พักของคุณได้กำไรมากกว่ากัน วันนี้ผมมีคำตอบให้คุณแน่นอนครับ โดยปกตินะครับ หลังจากที่คุณได้ทำการสร้างรีสอร์ทที่พักของคุณเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ คราวนี้ก็จะมาถึงตอนอ่าคุณจะทำการขายที่พักหรือว่า เรียนเชิญให้กับ นักท่องเที่ยวนะครับ เข้ามาพักรีสอร์ทของคุณเนี่ย การทำให้ลูกค้าเนี่ยมองค้นพบรีสอร์ทของคุณเข้ามาจอง มาจ่ายเงิน เข้ามาพักเนี่ยมีสองทางเลือกใหญ่ๆนะครับ ก็คือคุณจะทำการโฆษณาที่พักของคุณเองเนี่ยผ่านโดยตัวคุณเองนะครับ หรือจะผ่าน การเอาที่พักของคุณเนี่ยไปลงในเว็บไซต์ โอ ที เอ นะครับ เพื่อฝากขายนะครับ วันนี้เดี๋ยวผมจะมาลงรายละเอียดนะครับ ว่าในแต่ละแบบในสองแบบเนี่ย มันมีแตกต่างกันยังไงนะครับ แบบที่หนึ่งนะครับก็คือการ ขายที่พักของคุณด้วยตัวคุณเองนะครับ ก็คือแบบวิธีการแบบนี้นะครับ จะเป็นวิธีการทั่วๆไปนะครับ ซึ่งหลายๆท่านหลายๆเจ้าของรีสอร์ทก็มักจะใช้กันอยู่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นการโฆษณาสร้างตัวตนที่พักรีสอร์ทของคุณเนี่ยใน Facebook นะครับ หรือสื่อสังคมออนไลน์ต่างๆ จะเป็น Facebook จะเป็น Instagram จะเป็น Twitter นะครับ ต่างๆ สิ่งต่างๆเหล่านี้ก็สามารถที่ทำให้คุณเนี่ยเปิดที่พัก แล้วก็สามารถที่จะโฆษณาไปเพื่อให้ลูกค้าของคุณเนี่ยมองเห็นที่พักของคุณ แล้วก็ลงแล้วก็ตัดสินใจจองที่พักของคุณนั่นเองนะครับ แต่มันจะมีอีกแบบหนึ่งนะครับ ก็คือในในในตัวเลือกเนี่ย ในการจองที่พักโดยตัวเองเนี่ยก็จะมี อีกแบบหนึ่งที่ เจ้าของรีสอร์ทมักจะละเลยไปนะก็คือการที่จะไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ตัดสินใจที่จะใช้เว็บไซต์นะครับ ในการให้ลูกค้าเนี่ยเข้ามาจองที่พักผ่านเว็บไซต์ คราวนี้เว็บไซต์อ่ะทำไมทำไมถึงมีความสำคัญนะครับ อย่างแรกเลยเว็บไซต์อ่ะมันมีความน่าเชื่อถือนะครับ ในการที่ว่า ลูกค้าเนี่ยจะเข้ามา จองที่พักคุณเนี่ยเขาจะเห็นชื่อรีสอร์ทของคุณนะครับ อยู่ในเว็บไซต์เป็นความน่าเชื่อถือนะครับ แล้วก็ในเว็บไซต์ก็จะแบ่งหมวดหมู่ของที่พักอย่างชัดเจนนะครับ อย่างเช่นถ้าเป็นถ้าคุณคุณโฆษณาใน Facebook ใช่ไหมครับอ่าโพสต์เนี่ยแต่ละห้องสมมติว่าคุณมีที่พักมีจำนวนห้องมีจำนวนเต็นท์มีหลายหลายหลังมีหลายๆแบบ การที่ลงไปโฆษณาใน อ่า Facebook เนี่ย ฟีดโฆษณาเนี่ยมันก็จะคอนเทนต์เนื้อหาเนี่ยก็จะจะกระจายกระจายนะครับ แต่ในเว็บไซต์คุณสามารถที่จะจัดเรียงหมวดหมู่ได้นะครับ อย่างเป็นระเบียบเรียบร้อย และข้อและที่สำคัญเลยนะเลยนะครับ ก็คือเว็บไซต์เนี่ยสร้างความน่าเชื่อถือให้กับธุรกิจที่พักหรือรีสอร์ทของคุณเป็นอย่างมากครับ อาจจะได้เห็นได้ข่าวว่าใน มีหลายๆท่านนะครับที่จะถูก หลอกหลอกลวงนะครับในเป็นเรียกเป็นพวกเพจปลอมนะครับ เพราะว่าเพจปลอมเนี่ยหรืออย่าง Facebook ปลอมที่มาหลอกลวง การโอนเงินจากลูกค้าเนี่ยทำ ทำได้ง่ายนะครับ ตัวตัว Facebook ปลอมเนี่ยจากคนทำได้ง่ายเพราะง่ายกว่าที่จะทำเว็บไซต์ปลอมนะครับ เพราะว่าในเว็บไซต์เนี่ยจะต้องมีการยืนยันตัวตนอย่างชัดเจน มีการยืนยันตัวตน มีการยืนยันที่อยู่นะครับทำให้ เวลาคุณลง ข้อมูลของคุณเนี่ยลงรายละเอียด เช่น หลักวิธีการจองที่พัก วิธีการที่จะโอนเงินเนี่ยคุณเขียนลงไปอย่างชัดเจนได้เลยนะครับในเว็บไซต์ ซึ่งแน่นอนเลยว่าสิ่งนี้เป็นสิ่งที่จะบอกเลยว่านี่คือ การโอนเงินที่ถูกต้องของที่จะเข้าพักก่อนจะเข้าพักรีสอร์ทของคุณนะครับ แต่ก็ไม่ใช่นะครับว่าทุกคนจะต้อง เจ้าของทุกคนต้องมีเว็บไซต์กันทุกคนนะครับ ก็ผมมีอยากคิดง่ายๆครับ ถ้าสมมติถ้ารายได้ของที่พักรีสอร์ทของคุณทั้งปีเนี่ยมี มีมีมูลค่ามากกว่า หนึ่งล้านบาทขึ้นไปเนี่ยก็ควรจะพิจารณานะครับในในสิ่งนี้เพราะว่าในเมื่อมิจฉาชีพก็จะมองเห็นว่าท่านมี โอกาสที่จะสร้างรายได้ได้มากกว่าเนี่ยรีสอร์ทของคุณอาจจะเป็นเป็นที่เพ่งเล็งนะครับ ที่จะโดน หลอกลวงได้นะครับ วิธีการที่สองนะครับในการที่จะทำให้ ลูกค้ามาเข้าพักที่พักของคุณนั่นก็คือการเอาเว็บเอาที่พักของคุณหรือว่ารีสอร์ทของคุณนะครับ เข้าไปในลงระบบการจองของ โอ ที เอ นะครับ โอ ที เอ คืออะไรนะครับ คุณอาจจะเคยเห็นผ่านหูผ่านตามาแล้ว แต่ว่าวันนี้จะมาพูดถึง โอ ที เอ คือ โอ ที เอ ก็คือเว็บไซต์เอเจนซี่นะครับออนไลน์ เช่น Agoda Ctrip Booking Traveloka เป็นต้นนะครับ เว็บไซต์ประเภทนี้ครับจะทำให้โอกาสที่จะมองเห็นที่พักของคุณเนี่ยอยู่ในแพร่หลายตามเว็บไซต์ที่ผมได้กล่าวไปดันข้างต้นนี้นะครับ แล้วคราวนี้มาดูกันนะครับว่า ในในแต่ละข้อในแต่ละจุดแข็งระหว่างการจองแบบข้อที่หนึ่งนะครับ คือจองผ่านโดยตรงนะครับ ไม่ว่าคุณจะมี Facebook หรือว่าคุณจะใช้เว็บไซต์ แล้วก็ผ่านการยิง ad นะครับ เข้ามาในที่พักของคุณ ให้ลูกค้าของคุณเข้าจองที่พักนะครับ หรือจะเลือกแบบที่สองที่ก็คือคุณไม่ต้องโฆษณา ใดๆเลยนะครับ แล้วคุณก็เอาที่พักของคุณรูปภาพห้องของคุณ แล้วก็กรอกรายละเอียดต่างๆในเว็บไซต์เอเจนซี่หรือ โอ ที เอ นะครับ แล้วก็ หักค่าคอมมิชชั่นไปนะเมื่อเขา จองสำเร็จนะครับ แบบไหนสอง หนึ่ง หนึ่ง สองข้อเนี่ยหนึ่งข้อหนึ่งกับข้อสองเนี่ยแบบไหนมีข้อดี แตกต่างกัน แล้วแบบไหนล่ะที่เหมาะกับคุณ วันนี้เดี๋ยวผมจะมาเปรียบเทียบกันครับผม ครับ ก็ในจากจากตารางนะครับคุณจะเห็นว่ามันจะมีการเปรียบเทียบกันนะระหว่างการจองผ่านโดยตรงโดยเจ้าของโรงแรมนะครับทำการโฆษณาไป กับการ ฝากขายผ่าน โอ ที เอ นะครับ ก็จะเห็นว่าข้อที่เปรียบเทียบกันเนี่ยเรื่องของค่าคอมมิชชั่นนะครับ ก็คือการจองจองผ่าน การที่จะโฆษณาผ่านโดยตัวเราเองเนี่ยก็คือไม่ต้องเสียค่าคอมมิชชั่นให้ โอ ที เอ นะครับ ก็เปรียบกับว่า ก็คือมีคนจองเข้ามา ก็เจ้าของรีสอร์ทก็รับ จำนวนเงินตัวนี้ไปเต็มๆเลยนะครับ แต่ว่าในส่วนนี้ก็อาจจะต้อง แทนมากับการที่ว่าเจ้าของรีสอร์ทอาจจะต้องโฆษณานะครับ อาจจะเป็น Facebook Ad Google Ad นะครับ ที่จะทำให้ลูกค้าเนี่ยเข้ามามองเห็นที่พักของคุณนะครับ แต่แล้วก็อีก ในในขณะเดียวกันนะครับ การจองผ่าน โอ ที เอ เนี่ยก็ต้องเสียค่าคอมมิชชั่นนะครับให้กับเว็บ โอ ที เอ นั้นๆนะครับ เช่น Agoda Booking นะครับ จะเสียค่าคอมมิชชั่นเนี่ยในกรณีที่ว่ามีการจองที่พักนั้นสำเร็จแล้วเท่านั้นนะฮะ การจองจองผ่าน โอ ที เอ นะครับ ก็ อาจจะต้อง เสียค่าคอมมิชชั่นนะครับให้กับเว็บไซต์ โอ ที เอ เช่น Agoda Booking นะครับ แต่จะเสียค่าคอมมิชชั่นเนี่ยในกรณีที่ว่า ลูกค้านะครับจองผ่านรีสอร์ทของคุณสำเร็จแล้วเท่านั้นนะครับ คราวนี้มาดูเรื่องหัวข้อต่อไปครับ คือการทำนายจำนวนผู้เข้าพักนะครับ ข้อดีข้อดีนะครับ ก็คือถ้าจองผ่านการโฆษณาด้วยตัวเองเนี่ยครับ ก็คือมีการจองผ่านเว็บไซต์ หรือว่าจะเป็น เฟซบุ๊กก็ได้นะครับ ที่ที่ คุณได้ได้สร้างขึ้นมานะครับ ก็สามารถประมาณจำนวนผู้เข้าพักล่วงหน้าได้นะครับ เช่นเดียว ก็เรื่องเรื่องนี้ก็สามารถทำได้เช่นเดียวกันนะครับ กับการจองผ่าน โอ ที เอ ซึ่งข้อนี้ก็ถือว่าให้เสมอกันนะฮะ ส่วนเรื่องโปรโมชั่นนะครับ โปรโมชั่นเนี่ยการ ทำโฆษณาเองเนี่ยหากมีโปรโมชั่นอะไรเนี่ยก็สามารถแจ้งได้เลยนะครับเว็บในเว็บไซต์หรือว่าใน อ่า Facebook ได้เลยนะครับ ก็จะเป็นการกระตุ้นยอดขายได้นะครับ ก็คือบางทีครับโปรโมชั่นต่างๆในตัวของรีสอร์ทของเราเนี่ยบางครั้งเราอาจจะมีโปรโมชั่นบางอย่างที่อาจจะแตกต่างกันไป ซึ่งไม่สามารถเอาโปรโมชั่นเนี้ยใส่ใน โอ ที เอ ได้นะครับ ก็คือเว็บเว็บเอเจนซี่นะครับ เพราะว่าเอเจนซี่เนี่ยมีจุดจุดอ่อนในตรงนี้ก็คือเขาจะมีโปรโมชั่น ที่เขาเป็นเป็นที่แบบทั่วไปครับ เช่นการจองล่วงหน้าก่อน หรือว่าการจอง หลายๆคืนอะไรเงี้ย อันนี้เป็นโปรโมชั่นทั่วไปครับ แต่ว่าในการจอง ในการทำโปรโมชั่นของเจ้าของรีสอร์ทเนี่ยสามารถคุณสามารถได้ทำโปรโมชั่น เช่น เดือนนี้คุณจะมีกิจกรรมดนตรีสดอย่างเงี้ยสมมติว่าถ้ารีสอร์ทคุณมีดนตรีสด มีนักร้องชื่อดังนะครับ ที่จะมาร้องเพลงใน รีสอร์ทหรือที่พักของคุณเนี่ย คุณก็สามารถทำการโปรโมทโปรโมทได้นะครับในในเว็บไซต์ หรือว่าในในสื่อสังคมออนไลน์อย่างเช่น Facebook ของคุณนะครับ แต่ว่าในในส่วนในในทางของโปรโมชั่นนะครับของของอ่า โอ ที เอ เนี่ยก็จะจะเป็นโปรโมชั่นในเกี่ยวในเกณฑ์เปรียบเทียบเรื่องราคาเป็นหลักมากกว่าเปรียบเทียบราคาระหว่างที่พักนะครับ เพราะว่าใน ในเว็บไซต์ โอ ที เอ เนี่ยก็จะมีที่พักหลายๆที่นะครับคุณลองสังเกตได้ว่าถ้าคุณไปดูที่พักอย่างใน Agoda หรือ Booking นะครับคุณจะเห็นที่พักหลายๆที่นะครับสมมติว่าคุณ search ว่าที่พักเขาค้อเพชรบูรณ์ใช่ไหมครับคุณก็จะเห็นที่พักหลายๆที่ เต็มไปหมดเลยนะครับคุณก็ต้องดูว่าแบบไหนที่คุณเห็นว่า อาจจะเปรียบเทียบได้ได้ได้ง่ายในเรื่องของเรื่องราคาเรื่องของเอ่อรูปแบบที่พักที่คุณต้องการเนี่ยครับก็คือมันจะเป็นในเรื่องอันนี้ในในในเชิงของเจ้าของเนี่ยก็อาจจะต้องแข่งขันในในเรื่องราคากันมากนะครับในในในเว็บไซต์ โอ ที เอ นะครับผมการมองเห็นเนี่ยในส่วนนี้การทำโฆษณาด้วยตัวเองเนี่ยจะยากที่จะมองเห็นนะครับถ้าจะเทียบกับตัว โอ ที เอ นะเพราะว่าเว็บไซต์อย่าง โอ ที เอ อย่างเช่น Agoda หรือ Ctrip Booking เนี่ยเป็นเว็บไซต์ เว็บไซต์ใหญ่มากนะครับเขาก็มีงบประมาณในการโปรโมทโฆษณาหรือมีช่องทางต่างๆในการที่จะผู้เข้าพักครับที่เขาจะเข้ามาพักได้ง่ายกว่า เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่า ถ้าเราไปเทียบกับเว็บไซต์ โอ ที เอ เนี่ยการทำการตลาดโดย ให้ลูกค้ามาจองที่พักผ่านตัวตัวเราเองเนี่ยจะทำได้ยากกว่านะครับ เพราะฉะนั้นนะครับข้อนี้ถือว่าให้เป็น โอ ที เอ ชนะไปนะครับข้อต่อมาครับข้อสุดท้าย loyalty นะครับ loyalty ของ loyalty คือความที่ลูกค้าที่จะจะอยากอยู่กับเรานะครับอยากอยากจะใช้งานต่ออยากจะ พูดถึงแบรนด์หรือรีสอร์ทของคุณเนี่ยตัวเนี้ยของตัวการจองผ่าน โดยที่คุณลูกค้าที่คุณทำการตลาดเองเนี่ยจะดีกว่านะครับเพราะว่าลูกค้าเนี่ยจะตั้งใจนะครับที่ว่าพอเห็นโฆษณาหรือว่าเห็นกิจกรรมต่างๆที่ทางรีสอร์ทหรือที่พักของคุณจะกำลังจะจัดในอนาคตเนี่ยแล้วเขาก็ตั้งใจที่ที่จะมารีสอร์ทของคุณจริงๆเนี่ย อันนี้จะเป็นสิ่งที่ว่าเขาเรียกว่าเป็น brand loyalty นะก็คือว่าเขารักในรีสอร์ทหรือที่พักของคุณนั่นเองนะครับผมซึ่งในตัว โอ ที เอ เนี่ย ก็ไม่สามารถไม่ไม่สามารถที่จะโฆษณาในในเรื่องนี้ได้นะครับแต่ว่าก็ เป็นในเรื่องของ ตรงนี้ในส่วนนี้ก็เลยเป็นส่วนของการจองที่พักผ่านตัวเองก็ชนะไปนะครับคราวนี้นะครับมาสรุปนะครับก็คือ โดยสรุปแล้วเนี่ยก็คือการจองผ่านโดยโดยตรงเนี่ยก็จะจะจะดีในแง่ที่ว่าคุณสามารถที่จะสื่อสารมันออกไปได้นะว่าโปรโมชั่นเป็นแบบไหนนะครับหรือว่า อาจจะมีในเรื่องรายละเอียดเงื่อนไขการจองเล็กๆน้อยๆหรือว่าเป็นสิ่งที่ว่า เฉพาะเจาะจงว่ารีสอร์ทของคุณ มีการมีมาตรฐานในการบริการเป็นแบบนี้นะครับเช่นอาจจะมีเช่นคุณอาจจะสื่อสารได้ว่าที่พักของคุณเนี่ยสามารถมีสัตว์เลี้ยง นำเข้าได้นะครับตรงนี้ก็จะสื่อสารได้อย่างชัดเจนหรือว่าจะชูในเรื่องของสมมุติว่ามีเครื่องดื่ม เครื่องดื่มเย็นๆนะครับเครื่องดื่มมีฟองเย็นๆเนี่ยคุณหรือมีกิจกรรมดนตรีสดเนี่ยคุณสามารถที่จะโฆษณาไปได้หรือผ่านช่องทางการ การขายของคุณนะครับ แต่ในขณะเดียวกัน โอ ที เอ เนี่ยก็ เพิ่มสามารถที่จะเห็น เอ่อเห็นการเปรียบเทียบได้ครับว่าลูกค้าในกรณีที่ว่าบางครั้งที่ว่าอาจจะเป็นลูกค้าต่างชาตินะครับ เขาอาจจะไม่ได้อยู่ในประเทศไทยเขาอาจจะมาจากต่างต่างชาติแล้วเขาเพราะว่าใน โอ ที เอ เนี่ยเขาจะไปผูกในการขายผ่านเช่นตั๋วเครื่องบินนะครับทำให้ เอ่อแม้แม้ว่าชาวต่างชาติเนี่ยเขาอาจจะไม่ไม่ได้รู้จักรีสอร์ทของคุณมาก่อนแต่ว่าพอเขาได้มีโอกาสมาเยือนประเทศไทยนะครับเขาก็จะเห็นเห็นการเห็นที่พักของคุณใน โอ ที เอ ได้ง่ายกว่าการที่คุณจะไปโฆษณาที่พักของคุณด้วยตัวของคุณเองนะฮะ ก็มันเป็นข้อข้อที่แตกต่างกันนะครับแต่ว่าคราวนี้อยู่กับคุณแล้วครับว่า แบบไหนอ่ะจะเหมาะกับคุณมากกัน ผมก็ให้คำแนะนำว่าคุณอาจจะทดลองนะครับทำทั้งสองแบบเลย นะครับลองดูว่าแบบไหนที่เหมาะกับ ที่พักของคุณหรือรีสอร์ทของคุณมากกว่ากันนะฮะ เพราะว่าเดี๋ยวนี้มันจะมี ตัวช่วยนะครับอย่างเช่นเรียกว่า Channel Manager นะครับเป็นเป็นระบบในการที่จะปิดเปิดระบบการจองที่พักครับ ก็คือสามารถสมมุติว่าถ้าวันนี้ที่พักของคุณเนี่ย มีการจองผ่านโดยตัวของคุณเองผ่านแอดมินของคุณนะครับทำการปิดการขายเนี่ยเมื่อห้องจำนวนล็อตนั้นนะถูกปิดไปแล้วนะครับ จำนวนห้องห้องนั้นเนี่ยมันจะไม่ถูกออกไปแสดงผลในเว็บไซต์ โอ ที เอ นะครับที่คุณผูกเอาไว้นะครับ ตรงนี้จะทำให้คุณเนี่ยข้อดีคืออะไรรู้ไหมจะทำให้คุณเนี่ยมีโอกาสในการขายที่พักของคุณมากยิ่งขึ้นนะครับเพิ่มการมองเห็นนะครับในขณะเดียวกันเนี่ย ทั้งสองสิ่งเนี่ยมันก็เชื่อมกันนะครับบางครั้งนะครับเวลาลูกค้าที่เป็นนักท่องเที่ยวครับเข้ามาเที่ยวที่พักของคุณเนี่ยเขาอาจจะเห็นโปรโมชั่นเอ่อเห็นโปรโมชั่นของคุณผ่านทางเว็บไซต์ของคุณเรื่องการสื่อสารแต่ว่าเขาอาจจะไม่เขาอาจจะสะดวกในการจ่ายเช่นอาจจะเป็นการจ่ายด้วยบัตรเครดิตเป็นต้นนะครับเขาก็อาจจะต้องจ่ายผ่านทาง โอ ที เอ ซึ่งยังไงไม่ว่าจะเลือกแบบไหนก็ตามเนี่ยรีสอร์ทของคุณเนี่ยก็ได้กำไรอย่างดีอยู่ดีนะครับ ในขณะเดียวกันนะครับสมมุติว่าถ้าเกิดว่า ลูกค้าของคุณเนี่ยเขารู้จักของคุณผ่านทางเว็บไซต์ โอ ที เอ เช่น Agoda Booking นะครับแต่ว่าเขาอาจจะอยากจะมามาพักจำนวนมากๆมากมายครับจำนวนมากๆเนี่ยเขาก็อาจจะเลือกที่มาจองผ่านโดยโดยตรงกับคุณเพราะว่าอาจจะมีข้อที่อาจจะต้องสอบถามของคุณสอบถามกับคุณที่เป็นเจ้าของรีสอร์ทเพิ่มเติมเช่นว่ามีบริการพิเศษอะไรอย่างอื่นไหมนะครับ ในส่วนนี้ก็ถือถือว่า เป็นประโยชน์ด้วยกันทั้งคู่ครับก็คือผมคิดว่าไม่จำเป็นนะครับว่าเราจะต้องเลือกข้อดีอย่างใดอย่างหนึ่ง ก็เหมือนกับที่ตัวอย่างก็คือรีสอร์ทของผมเองนะครับที่โอโซนบ้านเขาค้อหรือว่าบ้านเขาค้อนะครับที่ จังหวัดเพชรบูรณ์นะครับอำเภอเขาค้อนะครับ ก็คือ เราได้ทำการ ทำการขายที่พักของเราเนี่ยทั้งสองช่องทางนะครับ ผ่านทั้งการจองที่พักโดยการโฆษณาด้วยตัวเอง หรือแล้วก็การ เอาที่พักของเราเนี่ยไปฝากขายนะครับในที่พัก โอ ที เอ เช่น Agoda Booking ซี ที เป็นต้นนะครับผม ผมโอดิธานนท์และทีมงาน Belly Thailand ทุกคน มีจุดประสงค์ หวังว่า ผู้ประกอบการธุรกิจรีสอร์ททุกท่านจะประสบความสำเร็จใน ในธุรกิจรีสอร์ทที่คุณใฝ่ฝันไว้นะครับ โดยเรานะครับก็จะแชร์ความรู้นะครับผ่าน เครื่องมือดีๆนะครับให้กับ สมาชิกนะครับ Belly Thailand ก็คือเป็น Belly Plus นะครับ ใน Belly Plus สิทธิพิเศษเนี่ยในของสมาชิกเนี่ยก็คือจะได้ในเรื่องของเครื่องมือนะครับ เช่นเครื่องมือในการวัดนะครับ อย่างเช่น ว่าการจองที่พักโดยคุณทำการโฆษณาเอง หรือจะฝากขายผ่าน โอ ที เอ นะครับ ในตัวนี้เราก็จะมีเครื่องมือให้นะครับสำหรับสมาชิก Belly Plus โดยเฉพาะนะครับ คุณสามารถที่จะเอาไปใช้ ลองกับรีสอร์ทของคุณของคุณจริงๆได้เลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นค่าตัวเลขต่างๆนะครับ ในเรื่องของการกำหนดราคา หรือว่าจะเป็นในเรื่องของเอ่อ งบการตลาดที่คุณใช้ไปเปรียบเทียบกันกับ โอ ที เอ เราจะมีเครื่องมือมันจะ ในระบบเนี่ยจะบอกมาเลยบอกมาเลยว่าคุณเหมาะกับการทำการโฆษณาที่พักแบบไหนมากกว่ากันนะครับ อันนี้ก็เป็นสิทธิพิเศษนะครับ แล้วก็แน่นอนครับก็จะมีในเรื่องของการที่จะสอบถามนะครับ เป็น ผู้เชี่ยวชาญนะครับ จากผู้เชี่ยวชาญ Belly Thailand ของเรานะครับ ก็คือเขาจะมีความรู้ในเรื่องของการให้คำแนะนำนะครับ สมมติว่าถ้าคุณใช้เครื่องมือต่างๆเหล่านี้ไม่เป็นเนี่ย ก็สามารถสอบถามได้นะครับ หรือจะเป็นความรู้อื่นๆนะครับ เช่นเรื่องของการจัดการเรื่องธุรกิจรีสอร์ทนะครับ ก็คืออยู่นอกเหนือไปเลยนะครับ จากจากเรื่องตัวสินค้านะครับ ซึ่งตัวสินค้าเนี่ยจะให้การบริการให้คำแนะนำอยู่แล้วนะครับ ในเรื่องของ สินค้าทั่วไปเนี่ยใน Belly Thailand นะครับ แต่ว่า Belly Plus เนี่ยให้เหนือกว่านั้น ก็คือให้เรื่องของความรู้ในเรื่องของการให้คำแนะนำทั้งการบริหารจัดการรีสอร์ทหรือว่าการนำความรู้หรือเทคโนโลยีใหม่ๆครับมาใช้กับการบริหารรีสอร์ททำยังไงที่ทำให้รีสอร์ทของคุณเนี่ยได้กำไรมากยิ่งขึ้นนะครับ ในตรงนี้เราก็จะมาแชร์ให้กับสมาชิก Belly Plus นะครับผม แล้วก็ ก่อนจากกันไปนะครับ ก็ขอขอบคุณนะครับ ทุกท่านที่ติดตามช่องโอดิฐานนท์ Belly Channel กันตลอดมานะครับ ก็ในวันนี้ก็ อย่าลืมนะครับว่าการเริ่มต้นเป็นผู้ประกอบการธุรกิจรีสอร์ทไม่ได้ยากอย่างที่คุณคิดนะครับ แล้วมาพบกันใหม่ครับผม วันนี้ขอตัวสวัสดีครับผม